เช้าวันที่ เท่าไหร่วันนี้ 12 หรือเปล่า พาท่านมาชม หมากเม่า <laughs> ภาษาลาวเอิ้นหมากเม่านะ มันเป็นพันธุ์ท้องถิ่น พันธุ์ ท้องถิ่น พันธุ์ เล็กนะครับ จะมีหมากเม่าใหญ่แถว ที่เขาใช้ ทำไวน์เนาะทำไวน์ เอาลูกสุกๆไปทำไวน์อันนี้ก็ หมากเม่าท้องถิ่นสุรินทร์ <laughs> น่าจะเป็นพวกนกพวกอะไรเนี่ยเอามาปลูกให้นะ ก็เห็นมันงอก ขึ้นมาแล้วก็ไว้นะครับหลายปีแล้วเนี่ย ก็ โต ไม่ต่ำกว่า 4 ปี 5 ปี ดินบริเวณนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ดินเป็นดินทราย หน้าแล้งก็แข็ง แห้ง มันก็เลยไม่ค่อยจะ เจริญเติบโตนะครับเพราะมันขึ้นตามธรรมชาติของมัน หมากเม่านะดู อันนี้ก็ลูก ออกลูกมาแล้วครับ อันนี้ก็ลูกจิ๋วๆเล็กๆไม่รู้แบบไหนดอกแบบไหนลูกนะครับมาออกมาก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย มาย้ายมาดูตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเล็กๆอย่างเงี้ย หมากเม่า ก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะครับว่ามันเป็นพันไม้ลักษณะไหน เนี่ย ออกลูกออกดอกมาก็เป็นแบบเนี้ย ดูเล็กๆมาก็เป็นแบบเนี้ย สวยงาม นี่ก็ยอดอ่อนยอดอ่อน